มันเสียใจมันมันรู้สึกว่าเฮ้ยเราโดนหลอกมาตอนนี้มันถึงแบบจุดสิ้นสุดของเราแล้วแหละพอมารู้ว่าเฮ้ยเขายังมีความสัมพันธ์กันอยู่มันก็ทำให้ช็อกเหมือนกันเขาบอกว่าเขาเคลียร์แล้วชัดเจนแต่ทีนี้ว่าพอเข้าไปอยู่จริงๆอย่างเงี้ยมันมันไม่ชัดอะบอกตำรวจว่าผมอยากคุยกับเขาเรื่องของคดีบุกรุกหรืออะไรพวกเนี้ยผมอยากจะถามเขาว่าคุณมั่นใจเหรอผมบุกรุกเพราะว่าเรื่องทุกอย่างอะ มีผมกับเขาที่รู้แล้วก็เรื่องของทำร้ายร่างกาย
อืม
คือเขามาแจ้งผมทำร้ายร่างกายทั้งที่หลักฐานเขาก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีแต่ผมอะกลับมีหลักฐานที่ผมถูกกระทำผมอยากให้เขามาคุยกันนะเพราะมันไม่มีอะไรจะต้องปิดบังครับ
อดีตคนรักของหญิงลีออกโรงแฉบ้างเตรียมแจ้งข้อหากลับในข้อหาแจ้งความเท็จ เรื่องราวสุดเดือดนี้จะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
เขาบอกว่าผมพยายามคุกคามเรื่องสื่อ
เออ
ผมได้มีการแชทไปหาเขาจริงว่า
อ๋อ
มาออกมาคุยกับผมเถอะอะไรเงี้ยผมสู้คุณไม่ได้หรอกในเรื่องของเงินเรื่องชื่อเสียงอะไรเงี้ย
เออ ๆ ๆ
อ่าถ้าคุณยังไม่หยุดเงี้ยผมก็ต้องขอทางสื่อทางเพจอะไรเงี้ยในการช่วยเหลือผมนะอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือหลังหลังก่อน
คือติดต่อเพื่อจะอยากเจรจากันเฉยๆแล้วเขาก็ด่าผมว่าว่าว่ามิจฉาชีพแล้วเขาบล็อกไปเลย
จากเจรจาแต่เขาเข้าใจว่า
แล้วก็
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ติดต่อ
ก็คือไม่คุย
ใช่ครับ
ไม่เคลียร์
อ๋อ โอเค อะ พี่คะ ช่วยเล่าจุดเริ่มต้นให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมว่า เรากลายเป็นโลกใบที่ สอง ของหญิงลีได้ยังไง?
ก็โลกใบที่สองคือตอนช่วงแรกคือไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้เรื่องว่าเอ้ยเขายังเคลียร์กันไม่ขาดหรืออะไรเงี้ยครับพอมารู้ว่าเฮ้ยเขายังมีความสัมพันธ์กันอยู่มันก็ทำให้ช็อกเหมือนกัน
อืม อืม
ใช่ครับ
แต่ก่อนที่เราจะตัดสินใจคบกันเนี่ย เราได้ถามเขาชัดเจนไหมว่า เรา เขาได้เคลียร์กับคนเก่าไหม นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย ความชัดเจนใน เรื่องส ความสัมพันธ์น่ะค่ะ
ใช่ครับเขาบอกว่าเขาเคลียร์แล้วชัดเจนแต่ทีนี้ว่าพอเข้าไปอยู่จริงๆอย่างเงี้ยมันมันไม่ชัดอะคือพอเราเริ่มรู้ว่าเขายังมีความสัมพันธ์กันอยู่อะ
อืม อืม
แต่เขาก็แบบบ่ายเบี่ยงมาเรื่อยๆว่าคุยกันแค่งานหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเรามีความสงสัยตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็เรื่องของทำร้ายร่างกาย
อืม
คือเขามาแจ้งผมทำร้ายร่างกายทั้งที่หลักฐานเขาก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีแต่ผมอะกลับมีหลักฐานที่ผมถูกกระทำมันเสียใจมันมันรู้สึกว่าเฮ้ยเราโดนหลอกมาตอนนี้มันถึงแบบจุดสิ้นสุดของเราแล้วแหละมันเสียใจคือว่าหนึ่งไอ้ที่ผมบอกไปอ่ะคุณไปเคลียร์คนของผมหมดเลยเหมือนเหมือนผมอยู่ตัวคนเดียว
อืม
ณตอนนั้นอ่ะคือหนึ่งมันก็เลยแบบทำให้การดื่มอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้ติดต่อกับเพื่อน เพื่อจะออกไปหาห้องอยู่อย่างที่บอกไปจริงๆแล้วผมยินดีเคลียร์ตั้งนานแล้วผมอยากให้เขามาคุยกันนะผมก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นประเด็นพวกนี้ขึ้นมาแต่ว่าในเมื่อสื่อหรือเพจไหนเอาข้อมูลผมไปเปิดเผยกับสื่อขึ้นมาในเมื่อมันเป็นประเด็นแล้วเขาออกจริงๆผมไม่ได้อยากออกมาหรือ
อืม อืม
อย่างที่พี่หนุ่มบอกผมจะคุยกับพี่หนุ่มเอ้ยพี่หนุ่มเรื่องราวเป็นอย่างเงี้ยผมไม่อยากออกนะอะไรเงี้ย
อืม
แต่ผมก็เลยตัดสินใจว่าเขาชี้แจงมาแบบเนี้ยครอบครัวก็เครียดด้วยอะไรด้วยว่าเฮ้ยผมไปลักทรัพย์ไปอะไรพวกเนี้ย
อืม
อืม
ทั้งๆที่เขาก็รู้ในหมายรู้ในแค่คร่าวๆไม่ต้องมาชี้แจงให้ละเอียดหรอกไปสู้กันหลังบ้านดีกว่าในส่วนตรงนั้นน่ะมาคุยกันหลังบ้านไม่จำเป็นต้องออกพูด
อืม อา
อะไรเงี้ยครับ
อือ พอเขาออกมา เราก็เลยอยากจะชี้แจงในมุมเราบ้าง
อะไรครับ ใช่ครับ พอเขาออกมา มันต้องชี้อะ เพราะว่าคน มันไม่ใช่แบบเฉพาะครอบครัวไง คนรอบข้างไงโทรมาถามหมดเลย "มึงไปทำงั้นจริงเหรอ เฮ้ยมึงทำงี้จริงเหรอ?"
อืม
ผมก็ โอ้โฮ จะ ผมจะไปตอบแบบเพื่อนเป็นร้อยมันก็ตอบไม่หมดหรอกครับ
อืม อะ
ใช่ จะโพสต์เฟซบุ๊กก็เดี๋ยวก็จะมาเอาผมไปไอ้นี่อีก
อืม
ฟ้องผมอีก
ก็เลยออกมาพูดเลย เปิดหน้าชนเลย
ใช่ครับ เพราะมันไม่มีอะไรจะต้องปิดบังอะครับ
ตอนนี้
ตอนนี้มีแล้วครับ
อืม ด้านไหน มุมไหน?
เรื่องของการแจ้งความเท็จ เรื่องของการลักทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นบุกรุก อะไรพวกเนี้ยครับ
อืม ถ้าคือ ก็จะดูเรื่องแจ้งแจ้งความเท็จ
ทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ยครับ
ถ้าสมมุติพิสูจน์แล้วเราออกมาแล้วเราไม่ได้เป็นอะไร เราก็ฟ้อง เตรียม เตรียมที่จะฟ้องกลับเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ทางที่ดีก่อนที่มันไปถึงขั้นนั้นน่ะ คุยกันเถอะ
อยากให้คุยกันก่อน
ใช่ครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม ยูทูบ X และ ติ๊กต๊อก ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ เฟซบุ๊ก สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ